La vie quotidienne.
La vie quotidienne ก็คือกิจวัตรประจำวันชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้จะเป็นตอนที่ เจ็ด ค่ะ อี พี ที่ เจ็ด นะคะ เราจะพูดถึงการทำกับข้าวการล้างจานการทำงานบ้านต่างๆนะคะ ไปดูวิธีการใช้การทำกับข้าวกันเลยค่ะ
Verbe cuisiner.
Verbe cuisiner นะคะ เราจะใช้พูดถึงการทำกับข้าวนะคะ ดูการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันค่ะ
Présent indicatif. Je cuisine.
Je cuisine ฉันทำกับข้าว
Tu cuisines.
Tu cuisines เธอทำกับข้าว
Il, elle, on cuisine.
Il, elle, on cuisine เขาผู้ชายเขาผู้หญิงเราทำกับข้าว
Nous cuisinons.
Nous cuisinons พวกเราทำกับข้าว
Vous cuisinez.
Vous cuisinez พวกคุณหรือว่าคุณนะคะทำกับข้าว
Il, elle cuisine.
Il, elle cuisine อ่าพวกเขาผู้ชายพวกเขาผู้หญิงทำกับข้าวนะคะ ดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
Il cuisine comme un chef.
Il cuisine comme un chef เขาผู้ชายนะคะทำกับข้าวเก่งเหมือนเชฟค่ะ
Ce soir, je cuisine thaï.
Ce soir, je cuisine Thai นะคะ คืนนี้ฉันทำอาหารไทยค่ะ
Elle cuisine tous les jours.
Elle cuisine tous les jours เขาผู้หญิงนะคะทำกับข้าวทุกๆวันค่ะ หรือเราจะใช้
Verbe faire.
Verbe faire นะคะ ก็ได้นะคะ ดูการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันค่ะ
Présent indicatif. Je fais.
Je fais ฉันทำ
Tu fais.
Tu fais เธอทำ
Il, elle, on fait.
Il, elle, on fait เขาผู้ชาย เขาผู้หญิงเราทำ
Nous faisons.
Nous faisons พวกเราทำ
Vous faites.
Vous faites พวกคุณหรือว่าคุณทำนะคะ
Ils, elles font.
Il, elle font นะคะ พวกเขาผู้ชาย พวกเขาผู้หญิงทำค่ะ ดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
Je fais des pâtes.
Je fais des pâtes ฉันทำพาสต้านะคะ ก็คืออาหารที่เป็นเส้นๆนั่นเองนะคะ
Tu fais des gâteaux.
Tu fais des gâteaux เธอทำขนมค่ะ
Je fais la vaisselle.
Je fais la vaisselle ฉันล้างจานค่ะ
Elle fait la machine.
Elle fait la machine ก็คือเขาซักผ้านะคะ หรือสามารถใช้กับเครื่องล้างจานได้นะคะ แล้วแต่กรณีว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะคะ
On fait le repassage.
On fait le repassage เรารีดผ้าค่ะ
Tu fais le ménage.
Tu fais le ménage อ่าเธอทำงานบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านค่ะ
Tu fais les vitres.
Tu fais les vitres เธอทำความสะอาดกระจกเช็ดกระจกนะคะ
Je fais la salle de bain.
Je fais la salle de bain ฉันทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ สำหรับวันนี้เราก็นำวิธีการพูดถึงกิจวัตรประจำวันนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
Merci, au revoir.